สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน วันนี้เราก็พามาดูบรรยากาศท้ายเขื่อนกระเสียวด่านช้างนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่เราถ่ายเก็บไว้นะคะ นานแล้วเนาะ อันนี้ก็เลยเอามาให้พี่ๆได้ดูบรรยากาศกันนะคะ ยามเย็นนะคะพี่ๆ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรือพวกชาวประมงนะคะ หาปลาเนาะ นี่เราก็มาปิกนิกกินอาหารกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ แสงก็กำลังจะสวยเลยนะคะ ก็เลยได้วิดีโอมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ บรรยากาศนี่เลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะพี่ๆ เป็นเรือของชาวประมงนะคะ อันนี้ ถ้าใครมาเที่ยวก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ มาลงมาทางไร่ชมอินนี่ได้เลยนะคะพี่ๆ ขับมาทางถนนแต่แยกไฟแดงหอนาฬิกาด่านช้าง แล้วก็ตรงมาเลยนะคะ เลยคลองถมตลาดนัดคลองถมด่านช้างมานะคะพี่ๆ แล้วมันจะมีแยกเข้าไร่ชมอินนะคะ เราก็ลงมาจากทางไร่ชมอินได้เลยนะคะ พี่ๆจะมีพวกพี่ๆนักท่องเที่ยวก็มีนั่งเล่นชมวิวกันก็มีนะคะ ตรงนี้เนาะ บรรยากาศดีมากค่ะ เตรียมไฟมาด้วยนะคะพี่ๆ เพราะที่นี่ไม่มีไฟให้นะคะ นี่เลยค่ะ เอาอาหารมาทำเองได้เลยนะคะ แล้วก็เก็บขยะกลับบ้านด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ พวกพี่ๆชาวประมงเขาก็จอดเรือไว้อย่างนี้เลยนะคะ เราก็ได้ฟิลถ่ายรูปได้เลยนะคะพี่ๆ บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า